ในที่สุดฉันก็เลิกงานสักที ไปเดินเล่นหน่อยดีกว่า มีเวลาว่าง สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Night Walk เป็นเกมสั้นๆที่เราจะเดินเล่นในช่วงกลางดึกอย่างนี้ ตอนที่งานเลิกฝนตกเหรอ แต่ว่าดึกๆแบบนี้นี่มันช่างน่าเดินเล่นจริงๆ ตรงไหนเนี่ย ฝนตกด้วย กางร่มเหรอเนี่ย อันนี้ร่มเหรอ เขาบอกว่าเกมนี้น่ะมีอยู่3ฉากจบ แต่ก็ไม่รู้ว่าทางตรงแบบนี้จะมีฉากจบอื่นๆยังไง อุ๊ย นี่มันเลือดเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ฉันต้องไปจากที่นี่แล้ว โอ้ มีเด็กร้องอีก หยิบมีดได้ไหม ไม่ได้ ออกไปให้พ้นน่ะ ไหนลูกใครวะ หรือว่าเป็นเด็กทารกตุ๊กตาอีกแล้ว หรือว่าเป็นลูกปีศาจที่มันจะแห่ออกมา เอนดิ้งที่3 คุณตาย ความว่างเปล่ากำลังรอคุณอยู่ นี่ขนาดบอกว่าอาจจะมีแห่ออกมา ก็ยัง มีอยู่3ฉากจบจริงๆแหละ แล้วเราก็ได้ฉากจบที่3ฉากตายไปแล้ว เขาบอกว่าให้ออกไปจากที่นี่ งั้นเราลองไปหามีด แล้วทีนี้เราก็ลองเดินย้อนกลับแล้วกัน ถึงจะไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่าก็เหอะ อาจจะเจอกับคนร้ายอีกก็ได้ หรือว่ารถเข็นเด็ก ไม่ เขาบอก หรือรถเข็นเด็ก มันเป็นตัวล่อ คนร้ายน่าจะใจดีกับเด็กแหละนะ ไม่เป็นไรหรอก และมันอาจจะเป็นตัวล่อก็ได้ ล่อให้เราไปติดกับ ไม่มีใครเนาะ อ๋อ เดินได้อีกเหรอ อ๋อเหรอ โอ้ เอนดิ้งที่2 ให้ตายสิพอกันที คุณทิ้งเด็กทารกให้ต้องตาย อ้าว เอาล่ะ งั้นเราก็เดินกลับเลยละกัน ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นเราก็ไม่ผิด หลักตรรกะแบบนี้อย่าเอาไปใช้จริงนะ ฉันเหนื่อยเกินไป ฉันเหนื่อยเหลือเกิน เกินกว่าที่จะไปเดินเล่น เกมมันสั้นจริงๆ ก็เพราะว่าเกม Night Walk มันสั้นเกินไป เราก็เลยมาหาเกมสั้นๆอีกเกมหนึ่งมาเล่นเสริมไปด้วยก็คือ Other Side เป็นเรื่องของคนที่ชื่อว่าลูคัส ที่กำลังหิวแล้วเขาได้ออกไปข้างนอกเพื่อหาอะไรกิน แต่ว่าเหมือนเขาจะเจอปัญหานะ เกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอยากรู้เราก็ต้องเล่นแหละ แต่กล้าออกไปหาอะไรกินกลางดึกกลางดื่นนี่ ความหิวมันชนะทุกอย่างจริงๆนะ โอเค อย่างไรก็ช่วยบอกเนาะว่ามีอะไรบ้าง ฉันหิวจังเลย ในดูซิว่ามีอะไรอยู่ในครัว ตรงนี้มี แต่ว่าเหลือเป็นซอง โอ๊ย กระโดดไม่ได้ มีกุญแจ หยิบไว้ก่อนแล้วกัน ในครัวมีพิซซ่า To do list หยิบกุญแจ เก็บขยะ ออกไปข้างนอก หาอาหาร เก็บขยะ เก็บอย่างเดียวแต่ไม่ทิ้งเหรอเนี่ย เปิดได้ไหม กดได้แต่ว่าไม่มีอะไรเลย เมาส์ยิ่งมีปัญหาอยู่อย่าดังแตรกแตรกสิ ไม่รู้ว่ามันกดได้หรือเปล่า โอ้ เป็นก้อนละ เอาใส่ลงไปด้วย ยังใส่ได้อยู่ สบู่ไม่ใช่เหรอ ว้าว แล้วเราจะขึ้นโถส้วมทำไม หล่อหรือเปล่า หน้าตาดีกิ้งกิ้งไม่มีสิว เอาละออกไปได้แล้วมั้ง หรือเราต้องเอาขยะมาทิ้งตรงถังตรงนี้ อ่ะ ผิดที่ ก็ไม่ใช่ หยิบขยะออกไปข้างนอก แต่เราก็หยิบกุญแจแล้วนะ หรือว่าเราลองใหม่ดี
Later.
ก่อนถึงเลมันก็มีถุงขยะ คราวนี้ยังไม่ถึงเล ถุงขยะไม่ขึ้น แสดงว่าตะกี้บั๊กแน่เลย บั๊ก ฉันเป็นคนดวงดีจริงๆ โอ้โห มืด ฉันควรที่จะไปขึ้นรถได้แล้วนะ แล้วก็ขับไปหาเบอร์เกอร์อร่อยอร่อย คันไหนล่ะ ผิดกันแล้ว โอ้ให้ตายเหอะไม่ติด บางที เพื่อนบ้านของฉันแมทอาจจะช่วยได้ฉันควรจะไปหาเขา เพื่อนบ้านนาย โอ้ยเหรอ ใครอ่ะ เพื่อนบ้านนายเหรอ ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ เพื่อนบ้านนายต้องอยู่ในตึกใช่ไหม แมทน่าจะอยู่บ้านนะบางทีฉันน่าจะดูรอบๆ แล้วก็เคาะประตู ประกาศด่วน ฆาตกรต่อเนื่อง เรื่องใหญ่นะ ถึงผู้อยู่อาศัยทุกคน พวกเราต้องเสียใจอย่างสุดซึ้งที่ต้องแจ้งกับคุณ ถึงเหตุการณ์อันตรายอย่างยิ่ง เกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องในช่วงนี้ ในย่านของเรา มีการประกาศว่าเกิดเหยื่อขึ้นหลายรายแล้ว และเจ้าหน้าที่ได้ออกกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่ พวกเราเองก็ต้องระมัดระวังกันด้วยเหมือนกันนะ ขอบคุณ แล้วประตูมันล็อกแล้วใช่ไหมอ่ะ ก่อนจะขึ้นไปข้างบน ฉันควรจะเช็คทุกห้องทุกประตู หาย คนหาย ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก โอ้ เดี๋ยวเราก็จะกลายเป็นคนหายเบอร์3ให้ตายเหอะ มีคนแปลกหน้าอยู่ในห้อง เอ้ย อยู่ในตึก หยิบกัน ฮะ คนเราต้องพกปืนขึ้นมาด้วยเหรอ จะไปหาเบอร์เกอร์กินต้องพกปืนด้วยเหรอ ฮะ ใครเคาะประตูห้องฉัน อ๋อ ต้องส่องตาแมวหรือเปล่า ก็เพราะว่า2เกมตะกี้มันก็สั้นไปอยู่ดี แล้วก็เลยมาเล่นเกมที่3ซะเลย ชื่อว่า Little Jimmy's Gift ของขวัญของจิมมี่น้อย เป็นเรื่องราววันเกิดอายุครบรอบ 10 ขวบของน้องจิมมี่ที่จะได้ของขวัญจากคุณพ่อคุณแม่ เป็นกล้อง แต่เหมือนว่าจิมมี่น้อยจะตื่นเต้นมากเกินไปก็เลยเกิดเหตุบางอย่างขึ้น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเหตุอะไร แต่ทั้งที่มันเป็นเกมสยองขวัญแต่ทำไมเพลงนั้นลาจัง ในเวลาตีหนึ่ง จิมมี่น้อยได้ตื่นขึ้นมา เขานอนหลับไม่ลง เพราะว่าตื่นเต้นที่จะได้ใช้กล้องตัวใหม่ที่คุณพ่อคุณแม่ให้เขามา อืมอืม อืม มืดจังเลย อืม ฮะฮะ อ๋อมืด อืม อันนี้เราเดินได้แล้วเหรออ๋อโอเคโอเค กด E เพื่อปิด กด Space Bar กด E หยิบคาเมรา ให้ตายเถอะ ทำไมมันต้องมืดขนาดนี้ด้วย ถ่ายภาพโอ้ สว่างแล้วโอเค อ่า สายตาของกล้องกับมนุษย์เนี่ยมันต่างกันนะเคยได้ยินมาจากในอนิเมะผีเรื่องหนึ่ง ว่าคนน่ะสายตามนุษย์จะมองไม่เห็นผีแต่ว่าถ้าเป็นกล้องแล้วก็กล้องจะเห็นผี เพราะว่าเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์จะอ่อนไหวกับพวกผี จิมมี่น้อย ข้างบนนี่บนตู้นี่ฮะ โอ๊ย ฮัลโหล ฉันมาเรียเป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์ของเธอ ฉันมาที่นี่เพื่อปกป้องเธอ ไหนอะตู้เสื้อผ้าแต่ว่า คุณดูไม่เหมือนนางฟ้าเลยนะ คิดงั้นเหรอฉันก็แค่อยู่นี่เพื่อเล่นกับเธอตามฉันมาสิจิมมี่น้อยฉันจะแสดงอะไรให้เธอดูนะ อยากโชว์มากเลยโอเค แล้วเราจะไปไหนกันเหรอฮะ แค่ตามฉันมาข้างนอกนี่จิมมี่น้อย ก็เห็นแต่กล่อง เห็นแล้ว จิมมี่น้อยได้เดินออกไปแบบย่องย่องผ่านห้องพ่อแม่โดยหยิบไฟฉายไปด้วยแล้วออกไปข้างนอก เขาเดินเข้าไปในป่า และพบว่าถูกธรรมชาติห้อมล้อมเอาไว้ นี่ขนาดมีไฟฉายแล้วนะ ทางนั้นหรือเปล่าน้อ มาเรีย คุณไปไหนน่ะ ผมกลัวนะ ให้ตายเถอะ พ่อแม่น่าจะสอนหน่อยนะ ฮะ กด E เพื่อเข้าไปให้ตายเถอะ จิมมี่น้อยได้เข้าไปทางชั้นใต้ดินเก่าๆ เพื่อตามหามาเรีย มาเรีย ผมจะขึ้นไปได้ใช่ไหม มีบันไดอยู่แหละ เธอควรจะถามคุณนางฟ้าผู้พิทักษ์ของเธอนะว่าทำไมเราต้องเข้าไปในป่าตอนกลางคืน อ๋อหรือว่า spacebar นี่เป็นปรับระดับ เหมือนแตกต่างไปเรื่อยๆ อาจจะคิดไปเอง วิ่งได้ไหมไอ้หนูวิ่งให้เร็วกว่านี้เดินให้เร็วกว่านั้น น่าจะใช้ฟิล์มไปเยอะเลยนะ โอ้โหแล้ว นี่ขนาดใช้ไฟฉายแล้วนะเนี่ย ไฟฉายนายคุณภาพต่ำย่ำแย่มากๆ โอ้ นี่เราไม่ได้วนทางเดิมใช่ไหมใช่ไม่ได้วนทางเดิมไม่มีเหล็ก แหลม และนี่เราจะไปโผล่ที่ไหนเนี่ย มาเรีย หลายสัปดาห์ต่อมา เจ้าหน้าที่ได้ค้นพบชั้นใต้ดิน และศพของเด็กชาย ท้องของเขาถูกผ่าออก และมีอวัยวะภายในที่หายไป รักษาเด็กๆให้ปลอดภัย อย่าปล่อยให้ความสงสัยนำทางคุณไปในที่เปลี่ยว อย่าตามใครบางคนที่คุณไม่รู้จักไปเด็ดขาด ก็จบไปแล้วนะคะกับทั้ง 3 เกมทั้ง Night Walk Other Side และ Little Jimmy's Gift ทั้ง 3 เกมนี่เกมที่ตัวละครรอด แบบจริงๆ ก็คงจะมีแค่เกมเดียวเท่านั้นก็คือเกม Night Walk อะนะ ที่เหลือนอกนั้นท่าทางว่าจะไม่รอด แต่ทั้ง 3 เกมนี่มีองค์ประกอบร่วมกันที่เหมือนกัน และพูดได้เลยว่า อย่าออกไปข้างนอกตอนกลางคืนเด็ดขาด งั้นวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ห้ามออกไปไหนเวลากลางคืนนะคะ โดยเฉพาะออกคนเดียวด้วย